สวัสดีครับ ผมจะมาสอนเขียนโปรแกรมสร้างไฟล์ PDF โดยภาษา PHP ด้วยฟังก์ชัน fpdf ก่อนอื่นนะครับผมต้องไปสร้างโฟลเดอร์โปรเจกต์ก่อนอยู่ใน C AppServ www แล้วก็สร้าง new folder เป็นโปรเจกต์ของเรานะครับผม ผมใส่ชื่อว่า demo แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็ไปที่ Google Chrome นะผมเข้าไปเว็บ เอฟ พี ดี เอฟ ดอท โอ อาร์ จี นะครับผมเพื่อโหลดฟังก์ชัน จากนั้นนะครับผมมาคลิกที่ zip นะครับผมดาวน์โหลดเป็น zip อันนี้เวอร์ชันจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม เราก็ไปแตกไฟล์นะครับผมแตกไฟล์ที่เรา ดาวน์โหลดมา จากนั้นนะครับผมให้ Copy โฟลเดอร์ที่เรา แตกไฟล์มานะครับผมไปไว้ที่โปรเจกต์ของเรา ชื่อว่า Demo นะครับผมที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ จากนั้นเปิดโปรแกรม Visual Studio Code ขึ้นมานะครับผม อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ของเรานะครับผมอ่าแล้วก็มีไฟล์ เอฟ พี ดี เอฟ หนึ่งแปดสี่ นะครับผมที่เราดาวน์โหลดมา จากนั้น new file นะครับผม อ่าใส่ชื่อไฟล์ของเราที่เราจะสร้าง นี้ผมสร้างว่า pdf demo dot php นะครับผม ก็เลยนะครับผมต้องเปิดแท็ก PHP ก่อน จากนั้นนะครับผมเรียกฟังก์ชัน fpdf นะครับผม ฟังก์ชัน fpdf ของเรานะครับผมจะอยู่ในโฟลเดอร์ fpdf หนึ่งแปดสี่ นะครับผม จากนั้นให้เรียกไฟล์ fpdf นะครับผม ใส่ path ให้ถูกต้องด้วยนะครับ จากนั้นปิด single quote อ่าเราก็ประกาศตัวแปรนะครับผม string pdf นะครับ ตรงนี้เราจะต้องกำหนด มันจะมีรูปแบบนะครับผม รูปแบบหน้ากระดาษ จะเป็น P แล้วก็หน่วยนะครับผมจะเป็นมิลนะครับผม mm แล้วก็รูปแบบจะเป็น เอ ซี แล้วก็ปิด single quote string PDF อีกรอบนึงนะครับผม นี้เราจะต้อง add page นะครับผม จากนั้นเราก็จะใส่ string PDF อีกรอบนึงแล้วก็ให้ output นะครับผมเพื่อให้แสดงผลออกมา จากนั้นปิดแท็ก PHP นะครับผม แล้วก็ลอง test ดูครับผมว่ารายงาน PDF ออกมาหรือไม่นะครับผม จะเห็นนะครับผมผมเข้าไปที่โปรเจกต์แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ผมจะเห็นว่ามันเป็นไฟล์ PDF หน้าเปล่าๆนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ข้อความนะครับผมใส่ string PDF เราจะต้อง add font ก่อนนะครับ เราจะใช้คำสั่ง set font นะครับ นี้จะเป็นรูปแบบฟอนต์นะครับ แล้วก็ขนาดของฟอนต์ว่าเราจะกำหนดขนาดเท่าไหร่ ตอนนี้ผมกำหนดขนาดที่ สิบหก จากนั้นเราประกาศตัวแปร PDF ออกมานะครับผม แล้วก็ใช้คำสั่ง cell นะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อความนะครับผม ข้อความของเราที่เราจะให้แสดง อันนี้จะเป็นรูปแบบข้อความนะครับผม จะมีขีดเส้นใต้ ถ้าขีดเส้นใต้จะเป็นเลขหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นปกติจะเป็นเลขศูนย์ อ่า เราก็จะต้องใส่ อ่า เรากำหนดให้มันนะครับผม อ่า ผมกำหนดให้มันเป็น center นะครับผม โดย C นะครับผม เซฟแล้วก็ลอง refresh run อีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเห็นข้อความเราโชว์ที่หน้าไฟล์ PDF ของเรานะครับ จากนั้นนะครับผมตรง P ตรงนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น L ดูนะครับผมรูปแบบของ หน้ากระดาษ PDF ของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบแนวนอนนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราอยากปรับเปลี่ยนหน้ากระดาษ ที่ไม่ใช่ เอ สี่ นะครับผมปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับผมตรงตรง เอ สี่ เราสามารถใส่ขนาดของเราตามที่เราต้องการได้ โอเคครับผม ผม ถ้ามีอะไรแนะนำสอบถามได้นะครับผมขอบคุณครับ